ย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่านะครับผมไปยัง iPhone 15 เครื่องใหม่ยังไงให้ข้อมูลมาแบบครบๆ เหมือนคัดลอกกันมานะฮะ สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆด้วยนะครับผมยังไงไปดูกัน
Araree เคส iPhone 15 Series คุณภาพจากประเทศเกาหลีสไตล์มินิมอล เน้นคุณภาพภายใต้สโลแกน A Rare Experience ที่สร้างประสบการณ์แบบพิเศษพิเศษให้ผู้ใช้ด้วยเคสวัสดุพรีเมียมทุกชิ้น และแฝงฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย เช่นขอบเคสที่ยกสูงปกป้องหน้าจอ เลนส์กล้อง เสริมมุมเคสเพื่อป้องกันการกระแทกจากการตกหล่นรวมถึงผิวสัมผัสเคสให้ความรู้สึกนุ่มละมุน รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม Hypo Skin M เคสซิลิโคนผิวนุ่มรองรับ MagSafe สีสันสุด cute ปกป้องรอบด้านทั้งเลนส์กล้องและหน้าจอ ใครอยากได้สไตล์แบบมินิมอลเรียบๆ แต่เน้นคุณภาพนะครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลย และมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 10%
ว่าตอนนี้นะครับผมมีหลายคนได้รับเครื่อง iPhone 15 เครื่องใหม่กันไปหลายคนแล้วละนะครับผมซึ่งแน่นอนบางคนก็อาจจะใช้ iPhone รุ่นเก่ากันอยู่นะครับผมแล้วนี่บางทีนะครับข้อมูลเครื่องเก่าของเรามันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อยากจะทำให้ข้อมูลจากเครื่องเก่านะครับถ่ายโอนมาปึ้งยังเครื่องใหม่ให้เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งจริงๆ iPhone เนี่ยถือว่าเป็นมือถือเครื่องหนึ่งนะฮะที่สามารถย้ายข้อมูลได้แบบเฮ้ยมหาเทพจริงนะครับย้ายจากเครื่องเก่าแล้วลงเครื่องใหม่เหมือนใช้ต่อกันได้แบบเป๊ะๆเลย ซึ่งยังสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวเอง จริงๆนะคลิปนี้ไอเลยจะมาเล่าให้กับทุกคนที่มีความคิดว่าจะย้ายจากเครื่องเก่าไปยังไงแต่เดินออกจากศูนย์มาแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็เลยจะมาไกด์นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยสามารถกลับไปทำได้เองที่บ้านเลยนะครับยังไงบ้างไปดูฮะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะทำการย้ายข้อมูลนะฮะจาก iPhone 14 Plus เครื่องเก่าตัวนี้นะไปยัง iPhone 15 Pro เครื่องใหม่ตัวนี้เลยนะครับอย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมก็คือตัวของ iOS เครื่องเก่าเนี่ยต้องอัปเดตเป็น iOS ตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดๆเลยนะครับอย่างตอนนี้ตัว iPhone 14 Plus ตี๋ไอนะครับผมเป็น iOS 17.0.1 นะครับ โอเคอันเนี้ยเราเตรียมความพร้อมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนเครื่องใหม่อันนี้เผื่อใครที่ได้ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็น 15 Pro 15 15 Plus หรือว่า 15 Pro Max อะไรก็ตามนะครับผมอย่างแรกพอเปิดขึ้นมาหลายๆคนอาจจะเจอคำว่า Hello สวัสดีนะครับ Hello สวัสดีแบบนี้ปุ๊บนะฮะให้เราทำการเลือกภาษาต่างๆให้เรียบร้อยเป็นภาษาไทยง่ายหน่อยภาษาไทยนะครับเลือกภูมิประเทศนะครับเลือกไทยไปเลยเขาจะทำการตั้งค่าภาษาไปก่อนนะอันนี้อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะครับผมทำการเปิดเข้าใช้งานตรงนี้เนี่ยโดยที่ยังไม่ต้องคัดลอกข้อมูลนะครับผมให้ครั้งแรกเนี่ยผ่านไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อจะทำการอัปเดต iOS นะฮะเวอร์ชั่นใหม่ให้กับตัวของ iPhone 15 ทั้งหลายทั้งแหล่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมแต่เนี้ยเดี๋ยวอัปเดตไปแล้วอย่างเงี้ยถ้ามันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยทำการ set up อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปทำนะครั้งแรกนะครับผมทำการดำเนินการทั่วไปข้ามไปก่อนตั้งค่าโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่น แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการอัปเดต iOS เนาะ นี่แล้วก็ทำการ ใช้เวลาตั้งค่านะครับกับ iPhone สักแป๊บหนึ่งซึ่งจริงๆเดี๋ยวมันจะถึงด่านที่ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับผมสามารถกดอัปเดตไปได้เลย เรียนรู้ความเป็นส่วนตัวกดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยตั้งค่า iPhone สำหรับฉันเองฉันใช้เครื่องนี้นะครับผม Face ID ก็ยังไม่ต้องนะครับรหัสผ่านก็กดตัวเลือกแล้วก็ยังไม่ใช้รหัสผ่านแล้วกันนะยังไม่มีรหัสผ่านอะไรต่างๆทั้งนั้นโอนข้อมูลก็ไม่โอนยังไม่โอนเพราะว่าเราต้องทำการ อัปเดต iOS ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับผมนี่ Apple ID ก็ยังไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นนะภายหลังก่อนแล้วกันปึ้ง นี่ ปิ้วปิ้วอัปเดต iOS อัตโนมัติก็กดทิ้งไปก่อนนะครับผมปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะใส่ไปนะครับ บริการหาตำแหน่งอ่ะ cellular อะไรยังไงก็ยังไม่โอนนะSiri ก็ค่อยตั้งค่าอีกทีนึงปึ๊บปึ๊บผ่านกันไปเร็วๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใช้งานนะครับ อันนี้ปุ่ม action ก็ค่อยบ้านะครับซึ่งยินดีต้อนรับสู่ iPhone จริงๆ มันจะมีการ restart เครื่อง 1 รอบก่อนนะครับผมก็ทำการ restart อะไรต่างๆให้เรียบร้อย และสมมุตินะ อันเนี้ยบางคนทำการตั้งค่าตัวของ iPhone 15 มาจากร้านแล้ว และอยากจะถ่ายโอนข้อมูลเองที่บ้านแล้วเจอหน้าแบบนี้ไปแล้วอะทำยังไง ง่ายๆเลยนะฮะให้ทุกคนนะ ไป reset นะครับผมหรือว่าลบข้อมูลของ iPhone เครื่องนั้นทิ้งไปก่อนเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะทิ้งไปก่อนเลย ด้วยการไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็หมวดทั่วไปลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับถ่ายโอนหรือ reset iPhone อันนี้เนี่ยเข้าสู่ลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับเขาก็ถามว่าเอ้ยลบข้อมูล iPhone เครื่องนี้เลยไหมได้มีข้อมูลเท่าไหร่ อันนี้คือเราลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายโอนข้อมูลกันอีกทีนึงนะทำการกดดำเนินการรอลบข้อมูล iPhone สักครู่นะครับก็จะขึ้นหน้า Apple แบบนี้ขึ้นมา กลับมาแล้วนะถ้าหน้าเป็นแบบนี้นะครับขึ้น Hello สวัสดีอะไรก็ว่ากันไป อันนี้แหละนะฮะเข้าสู่ขั้นตอนเตรียมการที่จะย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่านะฮะเครื่องนี้นะมายังเครื่องใหม่เครื่องนี้แบบครบๆแล้วนะครับปัดเข้าไปเตือดึงนะฮะเลือกภาษาเหมือนเดิมเลือกภาษาเหมือนเดิมภาษาไทย เลือกภูมิภาคนะครับจริงๆมันจะมีแคนาดาขึ้นมาเนาะเราก็เลือกเป็นหาเป็นประเทศไทยแล้วกันเจอแล้วประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆการย้ายข้อมูลของ iPhone คือมันง่ายมากเลยนะเพียงแค่เอาเครื่องเก่าเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับเครื่องใหม่แค่นั้นเองมันจะตรวจหาได้เลยนะครับรูปแบบขนาดของข้อความเอาเริ่มต้นก่อนแล้วกันนี่เริ่มใช้อย่างรวดเร็วนะครับและถ้าเราเอา iPhone เครื่องเก่าเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ลองปิดหน้าจอแล้วก็เปิดใหม่จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Unlock to continue set up new iPhone นี่ก็ unlock อะไรต่างๆให้เรียบร้อยแต่ดึงมันจะทำการ connect ให้เองเลยนะทุกคน นี่และจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยสามารถเอากล้องนะไปจ่อกับตัวของเขาเรียกว่าอัลกอริทึมหมุนๆแบบนี้นะครับหรือจริงๆถ้าใครกล้องพังหรือต่างๆนะฮะสามารถกดด้านล่างได้นะมันจะเป็นการขอรหัสแทนนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องมันก็จะง่ายหน่อยเนาะเอากล้องไปแบบว่าจ่อให้เห็นแค่รหัสตรงนี้เลยตึ้ง นี่ ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เตรียมรอนะครับ เตรียมรอให้ ตัวใหม่นะครับกำลังเซตอยู่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภาษาของเครื่องเล็กน้อยนะครับ นี่ Set up new iPhone เครื่องเก่าใช้ Apple ID อะไรนะครับ ใช่เราไหมโอเค ก็เอาไปนี้เลย คือฉันเองแหละ ฉันอยากจะอัพนี่ใส่รหัสเครื่องนะครับของเครื่องเก่าเพื่อที่จะทำการถ่ายโอนข้อมูลเครื่องเก่าเราใช้รหัสผ่านอะไร ก็ใส่ตามนั้นได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่การ Set up your iPhone นะครับผมนี่ก็ขอใช้ระยะเวลาสักครู่นะฮะอาจจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เหมือนกับเครื่องเก่าไปเลยนะครับเติบเติบนี่ Say Data and Private นะครับก็กด Continue ไปก่อนได้เลยนะฮะเครื่องเก่าก็จริงวางไว้ก็ได้นะเขาบอกว่ารอไปตั้งค่างุ่นง่านกับตัวเครื่องใหม่อ่ะโอเค Face ID เดี๋ยวเราค่อยแล้วกันนะครับนี่ Transfer Data from iPhone เครื่องเก่าของเราใช่ไหมนะครับก็กด Continue ได้เลยตืสเข้าไปนะครับเขาจะพยายามทำการถ่ายโอนข้อมูลแท้จากทุกอย่างใน iPhone เครื่องเก่านะฮะมาลงใน iPhone เครื่องใหม่เหมือนแบบใช้ต่อได้เลยอะนะฮะเข้าอะไรไม่อยู่อะไรต่างๆมาอยู่บนเครื่องใหม่ก็ได้เลย ตอนนี้คือกำลัง set up ตัว Apple ID ต่างๆนะเสริมมาเข้าไปนะครับ เราก็ได้จะทำการรอนะฮะรอ นี่เราก็ทำการ เรียกตอบข้อตกลงของเขานะครับผมว่าเฮ้ยจะทำการย้ายข้อมูลนะฮะ sign in ต่างๆนะครับผมของตัว Apple ID ลงมาที่ iPhone 15 Pro เครื่องใหม่ตัวนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะฮะของ Apple ID ต้องยืนยันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าย้ายมาแล้วโอ้ยมันมาหมดเลย ไม่ต้องใส่ Apple ID อะไรเงี้ยถ้าใครลืมรหัสผ่านก็เตรียมตัวให้ดีนะ เตรียมรหัสผ่านไปด้วยนะครับผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับผมก็ sign in เข้าไปได้เลยนะครับอาจจะหมุนแป๊บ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 ซึ่งวิธีนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านจริงๆนะทำตามตี๋ไอไปเลยเปิดคลิปตี๋ไอไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะคล้ายๆกัน นี่ แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะเอาอะไรมาบ้างก็คือขอให้หมดทุกอย่างเลย setting นะครับ Apple Watch ข้อมูลทุกอย่างนะฮะเราสามารถกดcustomize ได้ว่าจะเอาอะไรไม่เอาอะไรนะครับผมแต่จริงๆก็คือเอาหมดเลยก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บเปิด location อีก ซึ่งหลังจากนี้นะครับผมสักแป๊บหนึ่งเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะทำการถ่ายโอนข้อมูล ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็เข้าสู่ Emergency SOS นะเราก็ทำการอันนี้ไปได้เลย และก็จะเข้าสู่นะครับขั้นตอนในการคัดลอกของจริงแล้วนะ อันนี้คือการคัดลอกกันนะ นี่ซึ่งแน่นอนเราจะทิ้งมันไว้ <laughs> เราจะทิ้งมันไว้นะครับ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเพราะว่ามันคัดลอกข้อมูลทั้งหมดที่มีของ iPhone ตัวนี้ไปยังเครื่องใหม่เลยนะ ไม่ว่าจะอะไรที่อยู่ในไฟล์แอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่เนี่ยเขาก็จะคำนวณเวลาให้อีกทีหนึ่งว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับอันนี้เตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือเราเนี่ยต้องจัดการข้อมูลให้เพียงพอต่อการย้ายไปเครื่องใหม่นะ สมมุตินะ เครื่องใหม่ของเราเนี่ยซื้อ 128 แต่เครื่องเก่าเรา 256 เนี่ยต้องจัดการข้อมูลให้เหลือไม่เกิน 128 นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ แต่ถ้าใคร 256 26 แล้วที่เหลือๆอยู่แล้วสบายก็ย้ายกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนั่นแหละเกินก็จัดการให้เรียบร้อยหน่อยนะครับผมข้อมูลแบบแน่นเอียดนะฮะ128 ก็ 110 กว่าอ่ะโอเคเรียกได้ว่าใกล้แล้วนะฮะใกล้จะทำการถ่ายโอนข้อมูลจะเสร็จแล้วนะครับผมอีก1นาทีโอ้รอกันมาเป็นประมาณ20นาทีเลยนะนาทีหนึ่งทำไมนานจังอะ มาแล้ว มันจะรีเครื่องใช่ไหมไอ้เครื่องนี้บอกเลยนะฮะว่าtransfer complete นะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้น่าจะรอรีเครื่องของตัว 15 Pro เครื่องใหม่ของเราใช่ไหมรีเครื่องโอเคเครื่องเก่าเขาบอกว่าจะทำการลบเครื่องเก่าเลยไหมจะลบก็ได้หรือไม่ลบก็ได้นะครับผมถ้าอยากจะใช้เครื่องเก่าอยู่หรือค่อยไปลบอีกทีทีหลังก็ค่อยว่าเผื่อเราพลาดอะไรสำรองข้อมูลอะไรต่างๆเสริมไปได้เราก็ not now นะฮะยังไม่ลบแล้วกันนี่เพื่อจะเทียบดูว่าข้อมูลมันมาครบจริงๆไหมนะครับ Restore complete นะครับผมตึ๊บ Face ID ค่อยว่า Face ID ค่อยว่า แน่จับคู่นาฬิกานะครับนาฬิกาคือแจ้งเตือนเหมือนกันนะ นี่อันไหนเคยจับไปอยู่นาฬิกาก็แจ้งเตือนนะครับว่าจับนาฬิกา iPhone ใหม่ไหมนะครับSiri นะครับ ค่อยว่า Siri ปุ่ม Silent Switch Silent Mode Action Button ยังไงก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยแล้วกันเติม Welcome to iPhone เครื่องใหม่นะฮะ ปึ๊บนะฮะมีให้ใส่ Gmail อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมกำลังมาละดูดิซึ่งก็จะรอสักครู่นะครับผมในการหาข้อมูลเล็กน้อยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมาครบจริงไหมนะครับรอกันหน่อยโอเคนะครับผมอันเนี้ยอาจจะต้องรอโหลดข้อมูลนะครับของพวกแอปนิดหน่อยเพราะว่ามันเยอะมากนะครับอันนี้ต้องดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับแต่รูปภาพต่างๆจากเครื่องเดิมนะครับนี่ยังคงเชื่อมต่อกันเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเป๊ะๆมี QR Code อะไรไม่รู้เต็มหมดเลยนะครับผมจำนวนข้อมูลไฟล์วิดีโอเหมือนกันหมดนะครับแต่พวกแอปบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับผมนี่แต่แบบว่ามีมาเหมือนกันหมดเลยเราไม่ต้องโหลดเองนะครับและบางแอปส่วนมากเนาะมันสามารถที่จะใช้งานต่อกันได้เลยนะครับแต่แอปธนาคารอันนี้บอกนิดนึงอาจจะต้องมีการล็อกอินใหม่บ้างในบางธนาคารนะครับผมอาจจะต้องจำรหัสผ่านหรือว่าไปใส่ ยืนยันตัวตนเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะเริ่มที่จะดาวน์โหลดกลับมาแล้วนะครับผม นี่อย่างพวกFacebook นะฮะดึงมาละนะครับดึงมาแล้วนะนี่เริ่มดึงกลับมาแล้วนะครับผมก็รอมันดึงมากลับมาจนเต็มนะครับผมก็จะสามารถใช้งานต่อได้แบบปริบๆไปเลยโอเค